สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแบงก์ปลอมโผล่ในตลาดอ่างทองวันที่ 10 ธันวาคม 2563 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าแบงก์ปลอมระบาดในตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองโดยเจ้าหน้าที่ตลาดได้ทำการประกาศเตือนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดให้ระวังภัยแบงก์ใบละ 50 บาทหลังนางสาวจุรินทร์พหลพาณิชย์แม่ค้าร้านขายอาหารทะเลได้รับแบงค์50ปลอมมาจากลูกค้าจำนวน1ฉบับโดยแบงค์มีลักษณะเป็นกระดาษเปื่อยยุ่ยและไม่มีลายน้ำที่พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์จากการตรวจสอบเบื้องต้นลักษณะของธนบัตร50ปลอมนั้นเป็นกระดาษไม่เป็นมันแถบพลาสติกเคลือบสีน้ำเงินที่ฝังไว้ในเนื้อกระดาษธนบัตรตามแนวยืนไม่มีลายน้ำที่พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสีจะตกและเปื่อยยุ่ยง่ายโดยเจ้าหน้าที่ตลาดได้ประกาศเตือนพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดให้ตรวจสอบเงินให้ดีเนื่องจากตอนนี้ธนบัตร50ปลอมโผล่ระบาดที่ตลาดอ่างทองแล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ